โอเคครับ คลิปวิดีโอนี้คือคลิปวิดีโอจากคลิปนี้นะครับผมอ่ะเพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูเพื่อได้ดู decklist นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้จะมีแค่แมตช์แมตช์หนึ่งที่ในไลฟ์นี้ทำการอัดไว้นะครับผมอ่ะเตรียมตัวรับชมได้เลย มันเช็คโมไง
容赦はしない。いいファイトにしよう。
มาโมรุทำไมฉันเจอมาโมรุเดี๋ยวๆทำไมฉันเจอมาโมรุอ่ะลองดูดิ มา โอเคมือใช้ได้ไม่แย่มาก อืมมือพร้อมแห่
スタンドアップザ・ヴァンガード。スタンドアンドドロー。
ตัวเริ่มอะไรวะ ปกติชาตินี้เห็นแต่คนใช้คอนโลไม่เคยเห็นใช้ตัวนี้เลย อ๋อ เปิดห้าคอเหรอ เดี๋ยวค่อยอ่าน
ライド。
ทำอะไรได้อ่ะ อ่า Generation Break หนึ่งบาร์หนึ่งเข้าโซบ
スタンドアンドドロー。ライド。
ใน turn นี้เปิดห้าใบ call การ์ดเกรดสามหรือ Blaze Ability หนึ่งใบ
ヴァンガードにアタック。
แล้วถ้า Vanguard เราเป็น Blade Master
ダメージチェック。
เกรดสามขึ้นไปหรือมัน จบ turn เด้งขึ้นมือ
スタンドアンドドロー。
เอ้า น้อง เรามาทำไมอ่ะ เรามาทำไม เราไม่ต้องการเองเลย อ่ะ ride เป็นอ่าอ่าอ่าทวินอ่าอ่าทวินอ่าอ่าอ่าสุไลมันก่อน
ライド。
ride เป็นสุไลมัน แล้วก็ call Twin Sword and attack
ヴァンガードにドライブチェック。
heal trigger I got heal
ダメージチェック。
and I will heal and then attack
ヴァンガードにアタック。ダメージチェック。スタンドアンドドロー。
ใส่ใบเดียวก็ขึ้นนะ คนเรามันจะแบบจะถูกชะตากัน ถึงเราจะไม่ชอบหน้าแกเท่าไหร่ เดี๋ยวคุณดูความ meta ของน้องนะครับ เดี๋ยวคุณดูความ meta ของน้อง
ライド。
ว่าน้องมันเก่งยังไง ผมก็ยังไม่เข้าใจเลย เอาเขาไล่เป็นเกรดยืนหมื่นนะฮะ เกรดสองยืนหมื่น หรือว่านิลา ทิ้งสไตล์เหรอ
スキル発動。
ทิ้งสไตล์ทิ้งฮิลเสิร์ชเกรดสามอ่ะมามามาทำงั้นก็ได้มามาโอ้
ドライブチェックゲット。
ตีแค่นี้ด้วย
ヒールトリガー。
ช่างกล้ายิ่งนัก อืม
スタンドアンドドロー。
เขาคงคิดแบบเอาชิบหายละอันนึงนะผมเป็นอะไรกับ อีอีนี่ทุกรอบไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเออ คือผมเป็นอะไรกับ อีเมาส์ผมก็ไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกันอ่ะไลค์ครับเอาไหม
ライド。
โอเคเรา มันแห่ไม่ได้อะเพราะว่าเราแห่ไปมันตีไม่เข้าอ่ะตีแค่นี้แหละ
ヴァンガードにアタック。セカンドチェック。
ดอดอดอจั่วไปหนึ่ง
ダメージチェッドロートリガー。
พอถึง call ไปก็ตีไม่เข้าก็ให้ก็คือมันให้เขายิงฟรีอ่ะแล้วให้เขาจั่วฟรีอ่ะเพราะถ้าเขา
スタンドドロー。
stride เป็น Blademaster Titan เขาจะได้จั่วฟรีไง
受けてみろ。
ก็เลยไม่ call
我が青龍偃月刀の一撃を。
ก็เลยปล่อยเขาตีมาสาม wave ดีกว่า
ライド
ผมว่ามันคุ้มกว่า
ドラゴニックブレードマスター。
เพราะเขายิงไม่ได้แน่ๆเขาจะยิงได้แค่เขายิงไม่ได้เพราะตัวเริ่มเราเป็นไอ้นี่ไม่โดนยิง เขาไม่ stride ด้วยเว้ยน่าสนใจทำไมเขาไม่ stride วะ เป็นผมต้อง stride เปิด G break อย่างน้อยอ่ะไม่ใช่แบบ stride แบบอย่างเงี้ย จริงๆ stride ยังไงก็ดีกว่าแต่เขาไม่ stride
コール。
โอ
ヴァンガードにアタック。
้ ที่แกกล้าเปิดสามเลนอย่างนั้นเหรอแกพลาดแล้วฉันบอกเลย
ダメージチェック。ヴァンガードにアタック。
ฉันบอกเลยแกพลาดแล้ว แกกล้าเปิดสามเลนอย่างนั้นเหรอ <laughs> กระโดน
スキル発動。
อ่ะจัวครับอ่ะ skill คริ
ファーストチェック。
ได้มา
セカンドチェック。
อ่ะมามีอะไรไหมอ่ะไม่มีก็เจ็บหนึ่ง dam
ダメージチェック。
โอเคบูนิเซล
スタンドドロー。
อ่ะจั่วสิโอเค เดี๋ยวเราจะ stride เป็น กาเบรดนะฮะเราจะทิ้งเป็นไอคนนี้
トライドザジェネレーション。
เราจะพาเขาไปสาม dam นะครับวันนี้อ่ะไปลุยกาเบต โอเคจุดได้รอล่าสวยอ่ะคอสองตรงนี้ครับ
スキル発動。
คอบัสเตอร์เรเปียลแล้วก็บูนิเซลไว้ตรงนี้
スペリオルコール。
แล้วก็บวกพลัง ห้าพัน ที่สองตัวนี้ แล้วก็เอากลับไป
スキル発動。
soul blast counter blast ครับเรียก fragment มา
スペリオルコール。
โอเค เท่านี้เราจะตีเข้าสามเลนละงั้นตีแค่นี้แหละ
アタック。ダメージチェック。スキル発動。ソウルチャージ。
soul charge counter charge ฮะจริงๆชาร์จ พี จี ไปเลยก็ได้เมื่อกี้
ヴァンガードにアタック。ダメージチェック。
ฮิวเว้ยฮิวด้วยโอเค
ヴァンガードにアタック。チェック。
รอครับ
ドロートリガー。
พลังให้ตัวนี้
セカンドチェック。
อ่ะมีอีกไหม
サードチェック。
ไม่มีละ
ダメージチェック。クリティカルトリガー。スキル発動。
เขาใส่คลิด้วย คือผมเรียกเกรดสองมาใช่ไหม มันก็ตีไม่เข้าเพราะว่าตีออกแค่นี้งั้นก็ลงเกรดหนึ่งมาก็ได้อย่างไรก็เอามา boost
スペリオルコール。スタンドドロー。
turn หน้ามีสิทธิ์ปิดได้นะผมว่า turn หน้ามีสิทธิ์ปิดได้อยู่ เดี๋ยวต้องดูก่อน แต่ turn หน้าผมน่าจะ stride เป็นเอาไมค์คนนี้ก่อนอะ อ่าไม่ใช่คนนี้คนนี้คนนี้ใช่ใช่อาจจะ stride คนนี้ก่อนเดี๋ยวดูก่อน
ジェネレーションゾーン解放。燃え盛れ。天を焦がし大地をも焼き尽くす灼熱の炎よ。
มุสตาฟาเหรออ๋อก็ถูก
ストライドジェネレーション。
โหแต่ turn หน้าต้องปิดแล้วเนี่ยไม่งั้นแพ้นะดูทรงแล้ว
スキル発動。
มุสตาฟา มุสตาฟา
頼んだ。
นาเดลแปลว่าเขาไม่มี Blade Master เหรอสองใบ อ๋อตีโซนเขาไม่ครบด้วยนี่หว่าเขามีแค่สิบเอ็ด ยังหาประโยชน์ของแกไม่ได้เลยนะน้องเอ้ย ยังไงเผ่าพันธุ์เอลมันก็ดีกว่าสินะ ฉันว่า น่าจะใช้ตัวเริ่ม
ジェネレーションブレイク。
ใช่ไงเพราะว่าเขาเพราะว่าเขามีเกียร์สองน้อยบนมือผมดูทรงแค่นี้รู้เลย แต่คือเราไม่มีเซนโบไง คือถ้ามีเซนโบอ่ะ ผมก็อาจจะแบบยื้อ turn หนึ่งแล้วค่อย
スペリオルコール。
turn หน้าค่อยปิด แต่คือเราไม่มีเซนโบ ก็เลยมองว่าแบบ
コール。
ยื้อไปไม่ดีอ่ะ เพราะถ้ายื้อไป turn หน้าโดน ไอ้นี่ก็แพ้ได้อยู่ดีอ่ะ
ジェネレーションブレイク。
เขายิงด้วยเว้ยเอาปล่อยเข้าไป คิดซะว่าเรารีด deck
スキル発動。
เอามามามา ตีเข้ามา ตีเข้ามา
ヴァンガードにアタック。
สาม wave อ่ะ มา อย่าฮิวก็พอ
ダメージチェック。
ขอแค่แกอย่าฮิวแกก็จะตาย
ジェネレーションブレイク。
ขอแค่แกอย่าฮิวนะ
ヴァンガードにアタック。ダメージチェック。
ขอแค่แกอย่าฮิว
ヴァンガードにアタック。ファーストチェック。
ขอแค่แกอย่าฮิว
セカンドチェック。
ขอแค่แกอย่าฮิว
サードチェック。
โอเค สวย
うわー
ฮิว อ๋อ กูฮิวนี่หว่า โอ <laughs> เค โอเค ฮิวก็ฮิว ฮิวก็ฮิว ฮิวก็ดี เอาละ ต้องปิด turn นี้ ไม่งั้นแพ้ ฝั่งนั้นนี่ขึ้นมือได้นะ แต่แต่เขาไม่เด้งก็ได้
スタンドアンドドロー。
โอเค เราเล่นได้สองอย่าง ถ้าเราจะ stride คนนี้ หรือจะ stride คนนี้ คือคนเนี้ยหวังปิดเลย ปิดไม่ได้คือแพ้ แพ้แบบแพ้จริงๆอ่ะ เพราะว่า deck เราไม่ได้ใส่ Battle Blade Spirit ถ้าจะเรียกก็ไม่มีตัวอะไรให้เรียกอ่ะ ปิดเลยแล้วกัน พอปิดไม่ได้ก็แพ้ละ ลุย
トライドザジェネレーション。
ลุย อันนี้ลุยเลย ปิดไม่ได้ก็แพ้ละ อันนี้เรื่องจริง จั่วครับ อ่ะเทคครับ บาสหนึ่ง
スキル発動。
อ่าหงายตัวนี้แหละ โอเค สองเทคครับ ฟึบ ฟึบ
スキル発動。
โอเค เราสองคอสองตัว เราคอเกตหนึ่ง สองตัวเลย เหรอวะ เอ้ย ไม่ใช่ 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 เออ อย่างนี้ก็ได้
スペリオルコール。
อยากเบรฟ อยากเบรฟ อืม ห้าพัน ห้าพัน แล้วก็เก็บสุไลมัน
そうだ。
ไม่ไม่ไม่เราเก็บแฟกเมนต์ดีกว่า โอเค แล้วเราก็ call Twin Sword
頼んだ。
แล้วเราก็ call น้องคนนี้
出番だ。
โอเค เราตีแค่นี้แหละ
アタック。
อ่ะตีครับ
アタック。
แล้วก็ตีต่อ
ヴァンガードにアタック発動。
skill เราจะเรียกคนนี้ฮะ ไว้ตรงนี้ ใช่
スペリオルコール。
แล้วมันจะบอกห้าพัน
スキル発動。
แล้วก็ skill blast soul blast call อีกฝั่งหนึ่ง เราเลือกจะ call การ์ดน้อยที่สุดก่อน เรา call Twin Sword
スペリオルコール。ファーストチェック、
Trigger ได้ปะ
セカンドチェック、
ขอฮิวได้ปะ
サードチェック、ゲット、
เอ้าไม่ได้
ドロートリガー。
โอเคจวดใบนี้ ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่
ダメージチェック。
โอเค
アタック。ヒールガード。
โอเค
時間が迫っ、ヴァンガードにアタック。スキル発動。
เรียกสุไลมันมา จริงๆต้องสุไลมันก่อนนะเนี่ยเล่นผิด
スペリオルコール。完全ガード。ヴァンガードにアタック発動。
คือกลายเป็นว่าเลขตัวเนี้ยใช่ไหม เราไม่รู้จะเอาตัวอะไรมาตีอ่ะเพราะมันตีไม่เข้า เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
悪くない。
แป๊บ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 ขอคุยกัน ขอคุยกัน เมื่อกี้ หมดเวลาก่อนแต่ถ้าเรา call ฟรีเดย์เอ้ยเรา call ซูไลมัน มันจะเป็นสิบสองบวกสองบวกอีกสองเป็นสิบหกอ่ะโอเคเราได้อีก wave ใช่ใช่เราได้อีก wave ถ้าเรา call เอ้ยไม่ได้ดิมันตัวมัน call ซูไลมันไม่ได้เพราะว่าผมลำผิดเพราะผมต้อง call ซูไลมัน แล้วก็ต้อง call คือต้อง call ซูไลมันก่อนเราต้อง call ทวินซอร์ดแล้วค่อยทวินซอร์ด call ซูไลมันเพื่อให้ wave ชัวร์เอออย่างนี้ผมเล่นผิดเอออย่างนี้อันนี้เล่นผิดจริง